สวัสดีครับแม่หมายสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับ
บ
แม่สมหมายสวัสดี
คุณแม่สมหมายครับ
จ้า
ค่ะ
คุณแม่สมหมายฝันแม่น
สมหมายครับ
ค่ะงวดที่ผ่านมาฝันเห็นเผิงเนาะค่ะเนาะ
งวดก่อนกับฝันตีเลขทำนายฝันไห้เนาะ
เก้าศูนย์จ้ะ
อยู่ให้ เอฟซี บ่นะคะ ออกหนึ่งหกเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เลขเพิ่งมันมาหนึ่งหกหกหนึ่งเก้าหนึ่ง
จ้า
นาะครับเอฟ
จ้า
ซี แม่นครับแม่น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 
แม่ว่างตัวเลขวางตัวเลข
เพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะบอยแอ
เก้าศูนย์
ครับ
มเนาะ
จ้า
ผมพ่อเทือง
อืม
ครับมางวดนี่ครับงวดวันที่สิบหกนี่ครับคุณแม่ฝันแนวไหนครับ
โอ้ยแม่นฝันว่ามันไปเล่นในบ้านเนาะไปเฮือนใกล้ๆกันนี่ล่ะ
ครับ
แม่นไปหยังน้อมีฝันเห็นอั่นหมาตัวหนึ่งมันสิกัดแม่ก็เลยขึ้นเทิงเรือน
ครับ
มันสิกัดเจ้าของมันไล่ให้นะมันก็บ่กัด
ครับ
มันกัดบ่ได้มันขึ้นนำบ่ได้มันขึ้นบักสูงหนึ่งขึ้นเทิงหลังคาพู้น
อืม ครับ
แม่ แม่สงสัยเป็นเด็กหมางวดนี้
ตัวเลขหมาบ่ครับ
จ้า
เลขตำราอีก
จ้าทำลายอีก
ของคุณแม่สมหมายเพิ่นสิฝันแล้วเพิ่นก็
โอ้
กัน
จะไปเบิ่งตัวเลขในทำนายฝันครับผม
จ้า
ครับ
แปลให้เขาถือกี่ดีเด้ครับผมท่านผู้ชม มันก็แล้วแต่คนเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพ่อเทือง
บางคนเพิ่นก็ย่างมาบอกโยงๆเลยเป็นตัวเลขเลย แต่ว่าคือคุณแม่สมหมายนี่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นจะไปเบิ่งเลขทำนายฝัน
อืมครับครับครับ
เอาแม่เว้าต่อเลยครับ
ตัวไหนครับ
อัน เห็นหมาตัวหนึ่งเนาะเรือนข้างกันนี่แหละที่กลางกันนี่ไปเล่นหมามันกัดมันเจ้าของไล่ให้ไล่ในหมากัดเพิ่นก็ไล่ให้นะมันก็บ่กัดแม่ก็เลยขึ้นบักสูงขึ้นเทิงเรือนพู้นล่ะขึ้นหลังคาพู้นล่ะ
ครับ
มันขึ้นนำบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยบ่ได้กัด
อืม
สงสัยจะเป็นเด็กหมาหาหนึ่งเก้าหนึ่งสิบเอ็ดงวดนี้แม่สิซื้อ
ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
หมา จ้า
กับหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
จ้า
โอ
สิเอาเด็กหมา
ค้รับ
สามสามหูนี่แหละจ้ะ
ห้า ห้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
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 หนึ่งหนึ่ง
สิซื้อเลขตัวเก่านำเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าน่ะเลขหมามันเก้าหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง ครับ
กับห้าหนึ่งกับสิบเอ็ด
อ๋อ
สิบเอ็ดห้าเอ็ดเก้าเอ็ดนี่มา
นี่แหละสิเอาแต่ว่างวดนี้สิแม่สิซื้อตัวนี้แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันรอบหนึ่งแล้วบัดนี้
ครับ
เอาบอกเลยแม่
ฝันเห็นเด็กน้อยไปอุ้มเด็กน้อยนะ
ครับ
เด็กน้อยเพิ่นก็มันขี่ใส่ก็เลยว่าไปล้างก้นให้เพิ่นเด็กน้อยนั่น
ครับผม
ค่ะ
แม่อาจสิมีโชคเพราะว่าฝันได้ล้างก้นเด็กน้อยสิมีโชคมีลาภอาจสิถูกเลขอีก
อืม ครับ
ค่ะ
เคยฝันมานี่ประจำนะ
ค่ะ
เคยฝันว่าเมียนล้างก้นให้เด็กน้อยนะแม่เพิ่นขี้เพิ่นถ่ายแล้วก็ไปล้างให้เพิ่น
ค่ะ
เพราะว่าเคยฝันจั่งซี้สิมีโชคประจำ
สิมีโชค
อื
จ้า
ครับ
ม
เลขเล็กน้อยล่ะครับ
คืนนี้ เด็กน้อยก็เบิดเด็กน้อยก็หนึ่งแต่ว่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ได้เพราะว่าหน่วยมันเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งอะไรนะ
เจ็ดหนึ่ง
นี่ดิตำราสัตว์
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอ้ครับครับครับ
เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม
จ้า
ตำราครับ
คุณแม่มัก
ไปล้าง
ต้องก็
สุดใดคะไหนในเด็กสามหาง
แม่มักในเลขห้าหนึ่งเก้าหนึ่งสิบเอ็ดเลขมานะจ้ะ
สี่หาง โอ้มักมักหาหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่ง
จ้า จ้า จ้า
สามตัวนี่เน้นล่องเน้นเบิ่งแม่จัก
เน้นให้
คู่หนึ่ง
โอ้ย
เอฟ ซี จัก
มักตัวใด
คู่
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
แห้ง หาหนึ่งหนึ่งหา
หาหนึ่ง
จ้าห้าหนึ่งหนึ่งห้า
อื ม
แม่เน้นตัวนี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเก้าหนึ่งก็สิซื้ออยู่ดอกตัวเก่าเทื่อมันออกกลับกัน
ค่ะ
นั่นน่ะมันมีเบิดคือสัตว์ตัวอยู่ไหนฮะ
ออกบนออกล่าง
อืมครับ
นี่แหละแม่มักตัวนี้ล่ะห้าสิบเอ็ดนี่ล่ะ
อืม
แม่เคยถือได้ฝันเห็นอันหมายำหมาหมาสิ
ถ้าเห็นเป็นวัน
เด็กกำลังวัน
กัดนะ
ค่ะ
บอกหาหนึ่งหนึ่งห้า
เออ
ครับ
อืม
มันสิออกวันไหนเฮาก็เบิ่งเอาในหันน่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเน้นเลขไทยพุ่นน่ะลาวบ่ซื้อดอกบ่มักจ้ะ
ห้าหนึ่ง ค่ะ
เอาแต่เลขไทยเรา
เด็กรัฐบาลไทยสลากกินแบ่ง
เด็กไทย
จ้า
รัฐบาล
จ้า
งวดวันที่ สิบหก ครับผมเอฟซีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จ้านี่ล่ะ
ครับ
มันมันก็แล้วแต่คนฝันอีหลีครับผมท่านผู้ชม เพราะว่าบางคนฝันว่าได้ได้จับได้บายฉี่นี่
จ้า
ถูกเลขเด้ผมว่าผมมีโชคเลยล่ะบ่ได้อย่างหนึงต้องได้อย่างหนึงล่ะเงินคำนี่ แต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นเรื่องโชคลาภครับผมถือซื้อเลขถือ
จ้า
แต่บางคนนี่ก็โอ้ฝันเห็นพระนี่
ครับ
เป็นเป็นคล้ายๆว่าดวงบ่ดีน่ะนะบางคน
ครับ
โอ้ยลางคนก็ดวงดี
เออมันก็แปลกอยู่เด้
ฝันเห็นพระนี่ดวงดีสิสุดปกครองรักษาเรา
อือเนาะแม่เนาะแต่ว่ามีบางคนเพิ่นว่าฝันบ่ดีคันฝันเห็นพระเพิ่นว่า
จ้า
แต่ว่าบางคนคือแม่สมัยนี่ว่าฝันคันได้จับได้บายขี่นี่
จ้า
มั่นใจว่าเลขสิถูก
มีโชคมีลาภ
เนาะแม่เนาะ
จ้า
อือ
นี่ล่ะเลขหมานี่ล่ะจ้ะ
เนาะค่ะ
อือ
งวดนี้แม่สิเอานี่ล่ะสามคู่นี่ล่ะ
ครับผมอ่ะเอายกให้พี่น้องเบิ่งได้แม่
ครับผม
จ้า
นี่เด้อครับผมท่านผู้ชมไผมักก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ
เน้นสิเน้นหาหนึ่งหนึ่งหาน่ะจ้ะ
เน้นให้เลยครับผมหาหนึ่งหนึ่งหาเพราะว่าเลขของแม่สมัยเพิ่นส่วนมาก เพิ่นจะฝันเห็นนั่นเห็นนี่แล้วเอามาตีใส่ทำนายฝันครับผมเพราะว่าในทำนายฝันมันจะมีตัวเลขเนาะครับผมเนาะห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวเจ็ดหนึ่งนี่ฝันว่าเด็กน้อย
จ้า
ขี่ละแม่สมัยได้ไปล่างก้นล่างหยังอะนะ
จ้าอาจจะมือก็เป็นหาก็ได้หน่อยก็หนึ่ง
แต่ว่า แต่ว่าความเป็นจริงนั่นพอเที่ยงว่ากับเด็กน้อย ที่แม่สมัยไปล่างขี่นี่ แสดงว่าเลขแม่เขาแล้ว
จ้า
มันอาจจะบ่เกี่ยวกับหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งก็ได้
จ้าฝันก่อนนี่อีกจังมาบายเด็กน้อย
แม่น นี่เห็นบ่แม่เราเว้าว่าเห็นบ่เด็กน้อยก็หนึ่งได้ไปเอามือไปบายไปอันนี้นะครับไปล้างก้น
จ้า
มันก็ต้องเป็นหาหนึ่งหนึ่งหาคือแม่สมัยเพิ่นวงกลมให้นี่แหละครับผมเอ้าไปมาแคปหน้าจอไปเบิ่งครับผมไผแคปหน้าจอบ่เป็นเอาสมุดปากกามาจดไว้คันโดนไปมันสิลืมเนาะครับผมเนาะปัจจุบันโอ้ยข้อยเห็นอยู่แต่ว่าข่อยมันโดนหลายข่อยก็ได้ลืมปัจจุบันเนาะเฮาจดไว้แล้วเฮาสิบ่ลืมครับผมท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้
จ้า
ขอให้มีโชคเด้อครับผมบ่สิซื้อตัวใดก็ให้ถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะครับผมเนาะให้มีเงินมีคำสุขสุขคนพอได้ไปใช้หนี้ใช้สินสุดท้ายนี้พอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องครับผม เป็นของซอยค้าซอยขาย สีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปขายของดีดีท่านใดอยากได้เอาไปซอยค้าซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผม ขอบคุณครับแม่สมัยขอบคุณครับ
จ้าดีจ้า
มงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานจิตบ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างกันบรรษัทดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา